ให้ท้องฟ้าช่วย
มีคนช่วยตากไหมบี <laughs> มีน้องอุ้มดามีคนช่วยตากแล้วไหม รักน้อยๆแต่รักนานๆ ไม่ต้องรักมากก็ได้แต่ไม่เปลี่ยนใจก็พอ <laughs> ครูคะน้องอุ้มอาหยัดไม่ได้แล้ว <laughs> รักเขาไหม รักเขาไหมครับน่ารักทุกวันเลยขอบคุณพี่แจ๋วค่ะขอบคุณค่ะ รักไม่มากรักไม่มายแต่รักไม่เปลี่ยนแปลงก็พอ <laughs> อย่าเจ้าละจุ๊จู้อาจารย์
และหากไม่ไหวมองไปบนท้องฟ้า ให้ดอกไม้เป็นในใจที่เหลือ
บีพี่ว่าน้องอุ้มกาสาเปรกเปรกนะ <laughs> โอ้ยกล่องมาแล้วทุกคนกล่องเปิดได้แล้วตา เปิดกล่องได้แล้วนะได้โชว์โว้ ส่งดอกกุหลาบให้ตัวเองก็ได้นะคะรักเต้าเก่าใจจนเลยนะคะ ไอ้เพื่อนนะ ลั่นเลยนะคะลั่นเลยนะบีบอก ขอบคุณน้องเกมค่ะขอบคุณค่ะนะขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ส่งของขวัญให้นะ อีปอยเข้าห้องน้ำกากลัวว่าอีขาดตอน <laughs> พาไปด้วยระวังให้ดีนะพี่พัดหวัดดีนะคุณครูแล้วทุกคนระวังด้วยพี่พัดหวัดดี
เราเรื่องไหนเธอในใจไม่มี
สวัสดีคุณครูค่ะพี่คมสงคราค่ะสวัสดีพี่คมด้วยนะ
หากไม่ไหวมองไปบนท้องฟ้า
ขอบคุณค่ะพี่กุ้งด้วยนะอ่าตีท้ายตีท้ายครัวอยู่ช่องสามทำไมมาอยู่ในช่องครูปอยได้ล่ะเว้ยตีท้าย อะไรวะเดี๋ยวนะตีท้ายครัวอยู่ช่องสามทำไมมาอยู่ช่องครูพลอยได้เอวะ ตีท้ายครัวอยู่ช่องสามนะไม่อยู่ช่องนี้วะสั้นนะนะ ฮะนะพี่พัดจ๋านะคำตลอดนี้เลยฮันนี่ว่าฮันนี่ ราตรีสวัสดิ์ครับคุณครูสวัสดีค่ะแล้วฝันดี <laughs> ฝันดีพี่คมด้วยนะคะดูแลสุขภาพให้ด้วยนะพี่อุ้มสวัสดีจะดีจ้าน้องอุ้มนะคะพี่พัดบอก น้องเกมยิ้มราร่าเลยนะคะเจอเคสนี้ก็ไปนะ ป๋อตีตายครัวก็เขา ตีตายครัว อ่านนะเพลงนี้อีกหนึ่งเพลง
เป็นตาฮัก
ปานนี้ให้เคอรีมาส่งได้อุ้มน้องอุ้มอย่าเปลี่ยนใจมาจอบีนะบีไม่ยอมมามาจีบตั้งจีบคว้างจีบทิ้งจีบคว้างไม่ได้ ราราแล้วลาวนะราราแล้วลาว <laughs> พี่พัดสวัสดีทุกคนค่ะพี่สิพัดค่ะเนาะมันพี่พัดนะราราแล้วลาวนี่
ปกติก็เป็นคนเงียบเงียบ
จีบทิ้งจีบคว้างไม่ได้นะ
นั่งพับเพียบคือผ้าพับไว้เป็นสาวสไตล์
คุณลาสตรี
แต่มือนี้อดใจ
บออยู่
ได้มาเห็นผู้เบา
รูปลักษณ์
คือคักแค่นอติดต่อให้แน่ กำมัน
ยิงลูกศรปังลงกลางใจเสียจังได้
ห้ามไว้ก็บ่อยู่
เป็นทหารปานนี้ให้คารีมาส่งได้บ่สังสื่อใส่นอ อีหออีหยางหน่วยหน่วยกับรถไปกลับนะคะ ขับรถระวังนะพี่กุ้งนะดูแลสุขภาพด้วยพี่ปุ้นพี่สาวที่รัก แน่แอรถสาธารณะจากพ่อถูกแป๊บว่าจะ
ไอ้คนนี้
หนูฮัก
ขอเอิ้น
ชอบปามีอุ้มอย่ารารา
ใจมัน
อ่าสวัสดีค่ะนะพี่มาริวันนะสวัสดีค่ะยิ้มหวานมาแต่ไกลเลยมาตั้งแต่หน้าห้องราร่ากันมาเลยนะ เดินทางปลอดภัยจากพี่กุ้งนะคะพี่กุ้งกอดก่อน เก็บเร็วเล่าเด้ จ้าถึงบ้านที่นครแล้วนะคะ <laughs> เฟรงกี้หวัดดี <laughs> พุ่นเอาพลูดีดิฮะขอนมเป้าอ่าจัก อ่าอ่าขอขนมเป้าจักลูกสิครับนะครับพูดพี่อุ้มนะขอเพลงอยากโอนเอให้ใครจักคน จบแล้วจบแล้วนี่จบแล้วค่ะที่รักค่ะเอาต่อเช้าได้ไหมนะครับเพลงนี้เพลงลงแล้ว ในใจของฉันตอนนี้รู้เพียงว่าฉันรักเธอ น้องอุ้มราร่าแล้วน้องอุ้มราร่า เยี่ยมพี่พิมพ์ไม่ตันน้องเกม เก็บเอา ขนมซาลาเปาซาลาเปากับซาลาเปาใช่ไหมเอาขนมซาลาเปารักลูกสิครับขนมจีบไม่ต้องน้องเกมบอกเราเอาซาลาเปาแล้วกันนะ จากที่ยังมีลมหายใจ ครูพี่พลอยรับยาช่องเจ็ดค่ะนะคะ รับไปก่อนเลยนะคะรับไปก่อนเลยนะคะอ่าคุณพี่อะไรนะนะคะคุณแม่นกรับไปก่อนเลยนะคะกินก่อนเลยอย่าลืมเขย่ายาด้วยนะคะ นะคะรับไปก่อนเลยน้องพลอยไม่ได้ต้องกินยาน้องพลอยกินยาสุขภาพสุขภาพแข็งแรงมากๆนะอ่าน้องพลอยสุขภาพแข็งแรงมากๆ เอล เอส และร่องสิบเอ็ดเข้าด้วยน้องพลอยแข็งแรงนะคะ เราต้องอยู่ข้างๆกันนะน้องเกมนะป้อมชิดไว้กับฟุตลงด้วยมะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆเอาฟุตลงกับนะคะโอ้นะ นะนะสวัสดีค่ะพี่อุ้มบีน้องอุ้มจะจีบเองแล้วหนูตำปรูบีโอ อ่าชวนแรงคิวได้เลยนะคะอืม
ใจของฉัน ตอนนี้
พี่ทรุนะคะจาราเปาตรอยชายาพัฒน์อยู่รัฐพิชาค่ะว่าสัน
ฉันไว้
บางทีก็จะแถมทุกอย่างไม่ได้นะลูกนะ
จับมือฉัน
บางทีมันจะมีการแถมทุกเรื่องไม่ได้นะ บางทีลูก
จะรักเธอนานๆตราบที่ยัง
โอ้นะพี่ถูกปันนี้แหละพี่
อะไรไม่ปล่อย
แม่หัวเราะดีเลยด้วย มันดีเลยใช่ไหมซาลาเปาต้องใส่ ซาลาเปา
จับมือฉัน
ซาลาเปาสองไส้มาสั้น หัวเราะบายใจคัดครูนะคะขอบคุณพี่หนึ่งนะคะเต็มไม่ได้น้ำมันเพ
จับมือเธอเอาไว้แม้
เอ๊ะพุงเข่งแล้วนี่ทุกคนนะคะเออนะ มีใจให้กัน เก็บร่างนี้ไว้นานนะ มันดีเลยเหรอทุกคนนะพี่พี่นอนไม่หลับนี่เป็นห่วงน้องอุ้ม มีใจตามมานะคะโอ้มีใจก็ตามมานะ อ้ายกำจนพิมพ์ไม่ถูก เป็นร้อยลาหัวเราะจังนะอ่านไม่ทันแน่ใช่ไหมพี่ อ่าซาลาเปาไง ซาลาเปาสองไส้แย่ ซาลาเปาสองไส้เล็กเดียวอันใช่หน่อยเดียวดีๆไส้ชยาพัฒน์คือน้องอุ้มไส้รัตพิชาคือน้องพลอยไงไส้ชยาพัฒน์คือน้องพลอยใช่ไหนดีนะคะพี่ว่าพี่พี่ พี่
ผ่านอะไร
พี่พี่ว่า
มามาก
ผมกำไม่ออกนะคะพี่พี่ว่า
มา
เคลียร์เลยพี่จะได้บายจอยนะพี่ปุ้นนะ
แต่สุดท้ายฉันก็ยังอยู่
นะเออนั่นแหละ กำจนพุงแข็งงี้ไปนะ
และแกล้งยิ้ม ดูเหมือนไม่เป็นไร แต่
ปาไปเลยนี่เอาเข้าไปเลยนะคะดีๆอย่าให้มันร่วงกันลงในตัวชั่วมัน พี่จีนะนะแต่ตอนนี้ใช้แห้งก่อน กรอบแล้วใช่ไหม ใช้รัดพิชานะคะชัดเจนจบก้าววัน อะไรก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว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 เตะตัวเอาเดี๋ยวใช้เองนะน้องอุ้มจบเลยหลังมวยโกนะน้องนะหลังมวย ใช้รัดพิชาชัดเจนนะจบก้าววัน เออเป็นไหมพี่จีนะ พอไปหยิบมาแล้วพอคนเดินมาแล้วเกรงแวบอุ๊บไว้อ่ะอุ๊บไว้อ่ะแล้วเสร็จพอเพื่อนเดินผ่านแล้วแล้วหนีบไปต่ออันหนีบเพื่อไอ้ดึงไส้ไอ้ไอ้ดึงนั้นน่ะไอ้กระดาษนั้นน่ะเล่นล้วงอยู่นั่นแหละพันพันมันไม่รอโผล่ออกมานั่นน่ะน่ะ เลี้ยวกว่าที่ออกเมเว้ยเล็ดกะเล็ดเล็ด แม่นไม่อยู่นะคะใช้ถุงมาตรงใช้เลยครับ <laughs> อ่านใช้ถุงมาตรงใช้เลยใช้ใช้ใช้ถุงมาถังช่องใช้เลยนี่ เออใช้ถุงมาตรงชายเลยนะ <laughs> น้องเกมบอกนะคะบีเยี่ยมน้องรักนะคะฝันดีนะคะทุกคนอุ้มค่ะว้าวนะพี่จุนะฝันดีระวังด้วยนะพี่กุ้งค่ะนะว่าจะได้ล่วงเกินอภัยให้ด้วยนะคะพี่พี่ค่ะสวัสดีนะคะฝันดีนะพี่กุ้งฝันดีพี่กุ้งนะฝันดีกับพี่ชยาพัฒน์ครับน้องอุ๊บนะน้องเกมรักทายค่ะฝันดีค่ะเรื่องจริงของครูใช่ไหมนะมัน และก็เชื่อว่าหลายๆคนก็โดนอยู่ นะพี่นุกนะแม่พูดเห็นภาพเลยโอ้นั่นเลยเป็นปันนั้นนี่จริงๆนะถ้าได้เห็นภาพเลยเป็นกันไหมเป็นกันไหมนะพี่ฝันดีนะบีนะ ฝันดีครับพี่กุ้งนะคะมันเลยมันนั่นนะพี่จีน่าโอ้อันเลยไอ้รวยบางทีเวลาเขาเอามาทำเป็นส่วนกลางมันไม่อยู่ในห้องน้ำมัน แล้วนั่นแล้วแล้วม้วนดึงกันแล้วดึงกันอีกแหมโอ้ยฝันดีครับครูพลอยฝันดีค่ะน้องเกมนะคะฝันดีครับน้องสู้นะพี่เออพี่พี่กุ้งค่ะนะพี่หนึ่งฝันดีนะพี่พุ่นทักทายค่ะฝันดีครับพี่สุครับนะคะพี่น้องเกมค่ะนะหวานเนี่ยทีว่าจริงแล้วมันเป็นเรื่องเล่าที่มันหลายๆคนคือประสบหลายๆคนคือประสบอยู่แค่นั้นเองสวัสดีครับนะคนสวยสวัสดีน้องดินด้วยค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพี่พัฒนะฝันดีนะพี่พัฒนะพี่พัฒดูแลสุขภาพด้วยนะฝันดีค่ะครูพลอยพรุ่งนี้บีเอาซาลาเปาสองใช่มากกว่าสองใช่ ฝันดีค่ะเยี่ยวลอยมัน ฝันดีเยี่ยว <laughs> เฮ้ว่าไปตอนนี้ก็เยี่ยวอีลอยแล้วนี่ก็เลยต้องว่าลงเลยหวา ค่อยมาเตือนกันลานะต่อเช้านะฝันดีครับคุณอ่าฝันฝันดีครับสวัสดีค่ะพี่มิสเตอร์คามนะพี่คำสวัสดีนะฝันดีทุกคนรอบห้องด้วยพี่สิพัฒน์ค่ะนะพี่สิพัฒน์อาจจะเงียบๆนะวันนี้นะอ้วน ว่าไปนะคะเราเม่นนานกว่านี้ไม่ได้ทุกคนนะเราลูกสองแล้วเราจะเม่นนานๆไม่ได้นะคะเราอีหลอย เดี๋ยววิ่งไม่ทันนะไม่ทันเพื่อนนะคะอ่าไม่ได้นะช้อยเดียวโพนะปุ้นนะปุ้นใจเดียวโพว่าสั้น ดีฝากนะพี่สิพัฒน์ฝันดีค่ะฝันดีครับผมโอเควันนี้ไปแล้วนะคะราตรีฝันดีราตรีสวัสดิ์ด้วย love you love จุ๊บจุ๊บจุ๊บนะคะบีน้องอุ้มชอบเถมตลอดนะคะ อะไรที่ทำให้อ่า bye bye จ้าไหนครับครูพลอยสวยสวยและอ่าสาวรอบห้องด้วยนะแล้วไหนนะคะคุณไหนนะทุกคนนะ love love ทุกคนนะคะวันนี้อะไรที่ทำให้ผิดพลาดไปหรือมีวาจาใดที่มันไม่ไม่ค่อยโอเคหรือทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวสะเทือนในอารมณ์ทิ้งไว้ที่นี่นะคะแล้วน้องพลอยไม่ใช่เป็นคนบ้า บางทีก็เอ่อมาน่ารักพลอยจะไปด้านน่ารักนะถ้าเกิดว่ามาไม่น่ารักพลอยก็ขออนุญาตที่ไปไม่น่ารักเช่นกัน นะคะครูพลอยแปรงฟันยังวันนี้ไม่แปรงจี รักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่ยังฟันยังฟันยังไม่แปรงนะคะ แค่นั้นนะพี่นัท <laughs> พี่นัททำไมมาทรายวันนี้ฝันดีครับแม่ฝันดีกับพี่แสงนะฝันดีค่ะนะมีปรูนะคะปุ้น นกพลอยน่ารัก โอเคทุกคนวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะเริบเริบจุบุจุบุนะคะ